สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีพ่อเยตี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่บ้าครับ
ทางพี่
สวัสดีครับ
ผมมื้อนี้
ทางพี่
บักบอดมึงกับเบิ่งดีๆเลยบอด
เออ เอ้ย
พี่ตีแล้วอยู่ฟังนี่แหมฟังขวามือนี่แหมนี่แหมเออนั่นน่ะ
พี่
อ๋อ
เอาของจะทางพี่สวัสดีครับ
อันมื้อนี้คือทีมงาน
ครับ
ทีมงาน บอด
ครับ
อืม
เล
ครับ
หู ได้มีโอกาสมายาม มา บ้านพระเยตี
เออ
ในเพจเราคือพระเยตีผีบ้า
โอ
ครับผ้มสวัสดีเที่ยสองครับสวัสดีเที่ยสองครับ
ครับ
สวัสดีครับ
บอดบอดหันมาอีกบอดบอดหันมาอีก หันมาทางพี่หันมาเออ
ทางพี่ อย่าเว้าแรงเลยเพิ่นสิว่าคนผิดกัน
เอา ไม่ได้เป็นหมัน
คนผิด
โอ้โห โอ้ย บอมันเป็นนักเสียดอกพี่เต๊ะ เต๊ะครับ
ครับผม
มื้อนี้น้องนุ่งขอบคุณหลายๆเด้อที่
ครับครับผมครับ
อนุเคราะห์สถานที่ให้สามเกลอที่ที่จริงมีสี่เลยพี่ตีมีสี่มี
เนี่ย
ที่
อันบักใบผู้หนึ่งต่อมื้อนี้ใบ
ใบ
เนี่ย
มันไปใส่
นี่ดิ
จังละกูมันนี่
ไปเลี้ยงห่าน
มันตีงาน
ไปเลี้ยงห่าน โอ้โหติดงาน โอ
แมง
นี่เดียว
้ยติดงานติดงานมันค้างงาน
มันก็เว้ามัน เวลาเขาเว้ามันต้องฟังในบักหูนี่
ทางพี่
พี่เพื่อน
เออ
นี่ที่
จังก็มันแมงบัดนี้
เมื่อนี้ก็ดีใจที่ได้มาหาไอ้หาไส้
อ๋อ
หาไอ้หาไส้เพราะว่า เพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่
เออ
ประสบการณ์มาก่อน
ครับ
เรื่องบ่ว่าสิเป็นเรื่องเฮ็ดคลิป
ครับ
เรื่อง ทำมาหากินเรื่องเล่นสาวเรื่องอิหยังหลายสิ่งหลายอย่างคนประสบ
เออมันผิดปกติจามด้วยมันนี่
คือคือจังส้มจำเด้
จามที่นั่น
ผู้ใดบอกเพื่อนเนาะบัดนี้
แม่หน้าวันนี้สามคนคือเก่าได้ผ่านมาบัดนี้บ่สมประกอบจักคน
เราคือไอไอดอลผมเลยได้พี่ตี
ว้าทางพี่
บัก
บัดนี้
บอส
มาบัด
พี่แม่จับมือแล้วบังโดนจับมือนี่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 
โอ้เราคือไอดอลผมเลยพี่ตีผมเห็นอยู่เด้
เห็น
เออ
เห็นใช้
เขาบอกให้ฟังเขาบอกให้ฟังเขาบอกให้ฟัง
เห็นตอนไหนวะ
เขาเขาเขาบอกให้ฟังว่าเราเล่นดี
แม่นบัดนี้
เฮ้ยของแท้เลย
ดีมา
ครับ
นี่ยังถามเลยวะ
นี่ผมอยากเห็นหน้าเราเป็นๆนั่นไง
เราอยู่ทางพูน
กู กูลวกลวกลวกเลยลวกพี่พี่ตีพี่พี่
โอ้ย
โอ้ย
ตี
แม่นดู
นี่ว่าตัวจริง
มาโถ่
โอ
เสียงจริง้
ย
มาเท่นี่มันคือเก่าบัดนี้
ได้เห็นตัวเป็นๆแล้วครับ
เอานั่ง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 
สามเลยบัดนี้ คักกว่าบัดนี้
โอ้ย
นี่ละเอาบอส
เออ
บอส ถามข่าวไอ้แล้วดูถามข่าวที่ได้ยินมาวางเลยได้ยินข่าวได้ยินมาวางเลยเพราะเขาพอเห็นเขาก็ได้ยินมาก ถาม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 มันเบิ่งเอา
ตามเข้าเรื่องเล่า
อืม
ได้ยินว่าปลาเมียมันนี่หลีบ่
ฮะ
บ่แม่นบ่แม่น
เอ๊ะ
คนละคน
เลี้ยงปลาเนี่ยบักเละ
คนละคน
มาจังซี่ไว้ฟัง
บักเละบักเละ เออ
ว่าติ
ปลานั่นน่ะ ปลาหมู่บ้านนี่
โอ้น่ะเห็นบ่อีหลี
แต่ว่า เออมันจะขึ้นดีกันแล้ว
น่ะเห็นบ่
อ๋อ
ฮะเอียงเกาะ
เออขึ้นแล้วปลาหมู่บ้านนี่
ว่า อันเปรียบอันได้เมียอยู่ใช่บ้าน
หนักกว่าผมเลย
ใช่ ใช่
โหมันคือว่าไปจั่งซั้นเนาะบัดทีนี้เนาะ
โอ้โห โอ้โหป่าของบ้านนี่
แล้ว
เออ
เออ
วันว่าประเดี๋ยวนี้อยู่ใช่ว่านป่าอยู่ใช่ว่าน
สิแล้วง่ายบ่เนาะ
อ๋อ
ป่าอยู่ใช่ว่านจังไดจัง
โอ้ย
โอ้ยนอกกัน จะโทษซ่านะพี่นะ
เออ
น้องนุ่งก็บอกไอ้นั่นบักนี่ก็ แต่ว่าจังไดแต่มาเหลียวมาหากันเหลียวไปจะทางอื่นมึงก็ได้
เอา ก็เดี๋ยวเบิ่งเลานั่นล่ะ
เออ
เหลียวเหลียวขึ้นหลังคา
โอ้ย
เหลียวถึงหลังคา ว่าไหนก็ถาม โอ้ถามเขาพี่ตี
มื้อนี้ ได้มาเยี่ยมมายามเนี่ยโอ้ดีใจหลายครับ
อืม อืม
ครับ
ดี
อัน
หมู่ผมก็ดีดีจัง
เป็นยังไงเออ
พี่ตีเนี่ย ผมบอกเลยว่าพี่ตีนี่โอ้ผมปลื้มตั้งแต่น้อยพุ่นเนี่ย
เออ
กูกูบอดกู
นะครับ
ฮะ
กู
พูดเลาอยู่
เออ
เออเออ
ซั่น
พี่พี่
โอ
เออ
พี่พี่เราอยู่นี่พี่พี่พี่ขาเราสิ
้ ฮะแต่แต่พี่ตีก็แข็งกซ้อนแท้
ออก กำลังกายดูช่วงนี้
ออกกำลังกาย
เออ
บักบอด
ออกกำลังกายดูเออ
บอด
เป็นยังไงพี่ตีช่วงนี้สำบายดีป่ะครับ
แข็ง ฮะ
บางทีก็แข็งไม่เลยบางทีก็แข็งนี่บางทีก็แข็ง
ช่วงนี้ เออ
มันตอดมันตอด
เออ
ตอนที่ว่า
มันช็อตตัวอันช็อต
เราเลี้ยงเราเลี้ยงปลาไหลไฟฟ้า สะอองสบายดีอยู่นะครับพี่ตีช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ยากหลายช่วงนี้โอ้ยบ่จะเฝ้าเลยช่วงนี้ ไม่ได้นอนเบิดคืนเมื่อคืนนี่
โอ้
อืม
ยากคักเลยบ่ครับหรือจังได
ยากคักนับเงินอยู่เบิดคืนนะวะบ่ได้พักผ่อนนะวะ
โอ้
จังซั่นล่ะพี่น้องก็บอกให้ฟัง
ธุรกิจเนาะ
ผู้เฒ่ามากก็นอนมาเต็มรับเต็มตื่นจังซี่ล่ะ
เออ
เออ
นอนมาเต็มรับเต็มตื่นมันสินอนแหน่ก็
เอา
นอนเข้าเดียวก็ตื่นก็ยังมันบ่เต็มรับเต็มตื่นเด้
คือเว้าไปซั่นบักหู
ผมบอกเรื่อง มัน ผู้เฒ่ามาเนาะ นอนเลย เดี๋ยวมึงยัง
เพิ่นเว้าไปหนึ่งเพิ่นเว้าหนึ่งเพิ่นก็เว้าไปอีกคนหนึ่งบักหูก็ได้
เดี๋ยวมึงยัง ว่าว่าจังได๋
ว่าเราบ่ได้หลับบ่ได้นอน
ไม่ได้นอนเมื่อคืนนี่ นับเงินอยู่เบิดคืนมีอยู่ห้าร้อยแล้วนับตัดเก่าน่ะอยู่เบิดคืนยังว่าญาติมันบ่พอใช้
นับ เราบ่ได้หลับบ่ได้นอนนอนเรานับเงิน
เออ
โอ้ย เรานับเงิน เรานับเงินอยู่
โอ้โหเรานับเงิน
นับ
เออ
พี่
เงิน
น้องก็สอนหลายๆน้องวัน
ครับ
บ่ได้นอนบ่ได้เต็มรับเต็มตื่น
เออย่านย่านเงินบ่บ่พอใช้ฮอดสิ้นเดือน
อืม
เออ
เออ
มีหลายบ่ได้ดี
ห้าร้อย
ฮะ
ห้า
นับอยู่เบิดคืนยังว่า
ห้าร้อยนับอยู่เบิดคืน
เออใส่หนี้ผู้นั้นใส่หนี้ผู้นี้ได้เพิ่นมันบ่พอ
พี่ บ่เลี้ยงเงินหลายเว้ยถามบักบอดเว้ยว่างไหนเพื่อน
โอ้ เมื่อคืนนี่ผมก็นับอยู่เบิดคืน
มามันขึ้นด้วยกัน
โอ้หลายอยู่ครับ
นับเงิน
แม่นครับ
โอ้ยหลายบ่ได้เพื่อน
ห่วยคันแม่นบ่ตื่นขึ้นคันแม่นบ่ตื่นก่อนนี่แฮ่งสิหลายกว่านี่ตื่นซื่อๆแม่เออ
มึงฝัน ฝัน ฝันว่าบักบอดบักกี่คุยเอ้ย
โอ้ยผมขอโทษหลายๆครับพี่ตีผมขอโทษหลายๆครับ
นะ
เป็นได้
มื้อนี้มื้อนี้อันพี่ตีครับมื้อนี้ได้เมนูอิหยังมาเลี้ยงนะเนาะครับคือส่งหิวข้าว
มื้อนี้เดี๋ยวมื้อนี้หมู่พวกมาดีใจมื้อนี้สิแกงเฮ็ดสู้กินมื้อนี้
โอ้ย
เออสิแกง
ของของมากของมาก
โอ้โห พี่ บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นสิมาเกียงหมักกฐินหมักหยังมันบ่ได้ดอก
เอา
สันมากินแต่แต่สิก้อยน้องก้อยเนี่ยสิมากินหมักกฐินกินหยังโอ้ย
สิได้กินมาเนาะแกงเงี้ยวบักหูคือบ่แวงซั่นเนาะ
น้องนุ่งมาหานี่กินหมากกฐินจังไดฮะแกงเห็ดโอ้โห
เออ
พี่
มื้อนี้สิแกงเฮ็ดเพิงสู้กินมื้อนี้
มึงก็ตั้งใจฟังเล่าเว้าดีๆนะห
ยินว่าแกงูหมากกฐินแกงหมากกฐินเนาะโอ
ตั้งใจฟังเราเว้าดีๆ
แกง
้ย
เนี่ย
ไปไป
แกงเห็ดติพี่
บ่ไปไปหาจิเฮ็ดเฮ็ดในสิแกงเฮ็ดสู้หมู่กินมื้อนี้
เอาโอเคครับครับขอบคุณหลายครับพี่ตีครับขอบคุณ
ไปไปไปครับผมครับ
ครับ
หลายคร
ครับครับครับ
ครับครับครับ
ไปัไปไป
บ
ไปไปไป